สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้
ผมคนส่องเลขครับ
คนใหม่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อ
อ่า สว่างพรหมาคุณ
นะครับ อยู่ที่
เป็นเป็นเจ้าพ่อสว่างพรหมาคุณอยู่ที่ถนนเส้นอ่านครนายกสระบุรี
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเรากำลังเดินทางผ่านตรงนี้
อ่าใช่ ใช่แถววิหาร
เออมองเห็นโอ้โหใหญ่มาก
แถววิหารแดงนะครับผม
เออ แล้วก็ถนนแบบอยู่ติดถนนนะใหญ่มากๆเลยทุกคน
ใช่ใช่ใช่แล้วสะดุดตาเรามากเลยละทางที่เราจะกลับบ้านพอดี
นะก็มี ไม่ใช่มีแค่ศาลนี้
มีแม่ตะเคียนด้วยมีตะเคียนด้วยเดี๋ยวเราจะส่องให้ดูทั้งสองศาลเลยดีกว่า
มีศาลแม่ตะเคียนด้วย เดี๋ยว เขาบอกว่าเป็นศาลของคนรวย
แล้วก็ศาลบังเอิญนะ
นะเอ็ดดูสองศาลดิ
ใช่ สะอาดสะอ้านมากเลยใช่สะอาดสะอ้านมากเลย
เป็นสแตนเลสเลย บ้านเป็นสแตนเลสเลยอุ้ยอุ้ยเอ็ดผมพูดถึงลูกไฟตรงนู้นดับเลยอะ
โอ้โหขนลุกเลย
เออ
แล้วก็แม่ตะเคียนนี่มีมีมีเป็นองค์คู่นะแล้วก็
องค์ใหญ่องค์ใหญ่มาก
แล้วก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะมากแสดงว่าได้รับโชครับลาภ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราดูไม่รู้ว่ามีประวัติอะไรหรือเปล่านะ
ใช่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน
เดี๋ยวเราขอเจ้าพ่อก่อนแล้วเราค่อยไปขอที่องค์แม่ตะเคียน
ใช่ ใช่โอเค
นะครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแล้วกันทุกคน
ไปเลยคร
ไปไหัว้กันครับ
บ
อ้าวนึกว่ามีคนจุดไว้
เดี๋ยวจุดไว้ข้างนอกนี่แหละ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาเจ้าพ่อ เจ้าพ่อสว่างพรหมมาคุณนะครับ สร้างเมื่อพศ ศูนย์
มองไม่เห็น
หกศูนย์ สองห้าหกศูนย์ เจ้าพ่อก็ต้องเก้าดอกใช่ไหม
ยืนห่างกันนะ ไหนถูกมาปะ
เอาว่าสิ สาธุสาธุอาบอกกล่าวเจ้าพ่อนะวันนี้นะลูกทั้งสองช่องบ่าวคนใหม่นะครับ
คนสองเลขครับ
มีโอกาสมาไหว้นะครับเจ้าพ่อสว่างพรหมคุณเนาะที่ศาลแห่งนี้เนาะก็ขอบังเอิญพวกผมบังเอิญผ่านมาก็ขอให้เจ้าพ่อ มอบโชคลาภให้กับพวกเราด้วย
เราเป็นกลางเราเป็น
ผู้กลาง
เราให้คนที่ได้ดูคลิปจะได้เห็นคลิปนี้และได้อยากจะมา
ใช่
ก็ที่นี่เป็นสถานที่ใหญ่กว้างกว้างมากทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันเนาะสาธุสาธุ
ขอให้พ่อให้โชคให้ลาภนะ จุดธูปมงคลที่พ่อหรือที่แม่ตะเคียนดี เรา นี่นะครับเจ้าพ่อสว่างพรหมาคุณนะครับ พี่มงขึ้นไปแล้วนะครับนี่ พี่มงเอาดอกไม้ไปให้เจ้าพ่อเนาะ อ่ะ
แต่ที่ที่เนี่ยมีเลข
อ่ะรับไป เดี๋ยวผมจะขึ้นไปไหว้เจ้าพ่อเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าพ่อท่านเกี่ยวกับอะไรแล้วเห็นมีคนเอาเรือ มาวางไว้ด้วยเนาะ โอ้โห
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเอาดอกไม้มาไว้นะแต่เห็นเลขอยู่ตรง
เจ็ดที่เสื้อน่ะ
ตรงนี้ เออ เลขอะไรมั้ง
มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไหว้ก่อน เดี๋ยวบูชาพ่อก่อนนะ สาธุสาธุพ่อขอเลขที่แม่นยำให้ลูกด้วยเถอะสาธุพี่ชัดเห็นเจ็ดเห็น
ตรงนั้นเป็นเก้าสามป่ะ เหมือนเก้าตะแคงนี้แล้วก็สาม เหมือนเก้าตะแคงลง เนี่ย
ลูกขออนุญาตส่องที่องค์พ่อเนาะ
ครับขออนุญาตด้วยนะครับสาธุ
ขออนุญาตพ่อเนาะขอเลขนะที่ลูกเลขที่ลูกเห็นเนาะที่ชายเสื้อพ่อเนาะที่ตรงกลางอกเสื้อพ่อเนาะ
เก้าสามป่ะ ทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะ เก้าสามเหมือนเรา
ตรงนี้เป็นแปดตรงนี้เป็นแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดหรือสี่แปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด ชัดๆเลย เก้าแปดเจ็ดสาม ตัวชัดมากนี่มาดูมาดูของของผม
เห็นอยู่
อืม เก้าแปดเจ็ดนะครับตรงนี้นะ อ่ะไม่บอกใครครับเจ้าพ่ออ่ะเดี๋ยวให้คนที่เขามาดู ที่หน้าอกใช่ไหม
อืมมันเลขเก้าสามป่ะ
ที่อกผมมองเป็นหกสอง
โอเค
อ่ะผมเอาที่นี่แหละ
เก้าสามนะทุกคน
อ่าของพี่มุกเอาเก้าสามผมเอาที่นี่นะครับนี่ ที่ชายเสื้อพ่อนะเลขเก้าเนี่ยจะบางมากต้องปรับมุมไปทีนี้ มีเก้ามีแปดแล้วก็มีเจ็ดนะครับ
พาไปด้านล่าง
โอ้โห เป็นเพราะแสงของพี่มานี่พอไม่มีแสงเนี่ย
มาดูไป
เก้าแปดเจ็ดนะครับนี่เก้าแปดเจ็ด ก็เลขที่องค์พ่อปู่สว่างพรหมคุณนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ
เราไปดูตรงนี้กันดีกว่า
องค์แม่ตะเคียนนะครับ
นี่เห็นไหมผมบอกว่าเป็นสแตนเลสหมดเลยนะแสดงเป็นของไม่แน่ของหน้าของโรงงานนี้หรือเปล่า โอ้เป็นศาลที่ใหญ่โตมากเลยทุกคน ดูดิ ทุกอย่าง เป็นสแตนเลสหมดเลยทุกคน
โอ้ยองค์แม่ใหญ่มากเนาะ
เขาก็คงให้ทำให้คนได้มากราบไหว้บูชาขอโชคเนี่ยทุกคนดูดิ
อาจจะเป็นการอะไรนะทำทำโรงงานแล้วเจอว่าป่ะ
น่าจะมีการทำโรงงานแล้วเจอ
เออโรงงานแล้วเจอ
แล้วเขาติดไฟดีหมดเลยนะ
ใช่
ทุกศาลเลยนะสว่างไสวเพราะเมื่อกี้แหละเพราะว่าเมื่อกี้เราผ่านปุ๊บเราก็เห็นเลยอะทุกคนเพราะว่าเหมือน ทำให้ดูดูแบบว่าเออมองปุ๊บสะดุดตาเลย
สะดุดตาสะดุดตา เดี๋ยวเราจะจุดธูปมงคลที่ศาลนี้นะ
น่าจะขุดเจอในที่นี่หรือเปล่า น่าจะทำโรงงานแล้วก็ขุดเจอหรือเปล่าทุกคนไม่รู้นะ
อ่ะพี่มงมาเดี๋ยวเรามาไหว้แม่กันนะ เป็นแม่ที่เราบังเอิญบังเอิญผ่านจริงๆนะ แล้วพอหันมามองก็โอ้โหทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้สะดุดตาพวกเราอ่ะ
แต่เรายังไม่ได้ไหว้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะมาส่องให้ดูอีกทีเดี๋ยวผมไปไหว้ก่อนทุกคนเดินให้ดูก่อนนะ เออลูกมาทางไกลนะครับขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านหน่อยเด้อ สาธุสาธุ เดี๋ยวไปดูทุกคน เราจะได้รับเลขอะไรไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ
อ่ะพี่ เดี๋ยวเราบูชาแม่ตะเคียนกันนะครับ
เห็นแล้วแหละทุกคนผมเห็นเลขแล้วเดี๋ยวไหว้ก่อน
เราท่องนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาไหว้ ท่องนะโมสามจบก่อนนะทุกคนนะ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติบูชา
บูชา
จะมหาราชา
ราชา
สัพพะเสนหา
สัพพะเสนหา
อรหังสัมมา
สัมมา
สัมพุทโธมามา
สัมพุทโธมามา
ยาตรายามดี
ยาตายามดี
วันชัยมรสี
วันชัยมรสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ลาธุบอกกล่าวแม่ได้เลยครับ
ตอนนี้ผมจะส่องเลข
คนใหม่ครับ
นี่เราสองช่องนะครับขอโชคขอลาภฝาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับก็ขอให้เป็นเลขนำโชคพลิกชีวิตให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน
เสียง
เหมือนตอบรับอ่ะ
อืม
เงียบ
เงียบสา
สาธุขอให้เป็นเลขนำโชคขอให้ทางบ้านได้รับโชคจากพวกเรานะครับแม่ก็ขอให้ดลบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราเอาไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะครับสาธุ
เดี๋ยวพี่จุดธูปมงคลนะครับเดี๋ยวผมจะไปปักธูปให้
เลือกก่อนทุกคน สาธุสาธุ เอ็กขอบทคาถาพลิกชีวิตหน่อยได้ไหม
ยัง เลือกไปก่อนก็ได้ยังไม่ได้ยังไม่
สาธุสาธุ สองอันนะเอาหงายนะ
เอาไง
เอาหงายครับ
สาธุสาธุนะโม พุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมนิมาลาภะลาภาจงมาหาข้าพเจ้าและ เอฟ ซี ของข้าพเจ้าทุกๆคนด้วยเถอะสาธุ ใส่นะ
เป็นเลขพลิกชีวิต สาธุสาธุ
เจ้าพ่อกับองค์แม่เนี่ยให้ย้อนกลับมา เพราะเราไม่ได้บีบแต่บอกเขาเพราะเราไม่รู้ไง เอออ้าวเลย
ขอให้เลขนี้เป็นเลขพลิกชีวิตสำหรับผู้ชมทางบ้านทุกคนเนาะ
อ่ะใครใครที่อ่ะ
จริงๆแม่อาจจะอยากต้องการให้เรากลับมาได้เห็นไงเพราะว่า
กลับมาได้เห็นใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้วิ่งผ่านก็เห็นแวบหนึ่งจริงๆอ่ะอยู่ที่การการการตัดสินใจของพี่เอสไง เพราะปกติแล้วพี่เอสจะไม่ค่อยจอด ไปก็ไปเลย แต่คราวนี้แวะนะครับทุกคน อาจเป็นโชคดีสำหรับผู้ชมทางบ้านก็ได้ นานๆมาทีนะแม่นะนานๆได้มาเจอกันที
ครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือครั้งแรกที่เจอเลย
ใช่ ครั้งแรกที่เจอครั้งแรกที่มาเห็น
ใช่ ใช่
ขอให้เป็นเลขพลิกชีวิตสำหรับผู้ชมทางบ้านทุกคนเด้อสาธุ
เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ก่อนที่เราจะดูเลขจากธูปมงคลเดี๋ยวเราดูเลขจากองค์แม่ดีกว่าเนาะเอาชัดๆกระจะตาเลยพี่ พี่หมอพี่มงเห็นแล้วเนาะ
แต่ไม่รู้จะมาไหม แต่เห็นอยู่ ชัดเจน เห็นหลายตัวเกินละ ตอนเนี้ย
เอาตัวที่ชัดที่สุด
ทุกคนเมื่อกี้ก็พยายามเดินหนึ่งรอบนะแล้วก็เห็นเลขค่อนข้างชัดตา ว่าอาจจะไม่เห็นก็ได้หรืออาจจะเป็นเพราะผมเห็นคนเดียวก็ได้ที่ตอนนี้ เห็นแล้วทุกคนก็ยังไงก่อน จะเอาหรือไม่เอา เดี๋ยวส่องให้ดูก่อนมันมีหลายจุดมันมีตรงนี้ก็ชัดฝั่งนี้ก็ชัด อืม
ที่หัวเหรอครับ
ใช่ใช่ ดูของพี่จะเห็นป่ะ ไม่รู้จะเป็นเลขพลิกชีวิตหรือได้หรือเปล่า เห็นไหมสองตัว สามห้าเก้าป่ะ เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นหรอ
เห็นอยู่ดำๆไม่ใช่เงาสะท้อนใช่ไหม
เออ นี่ไง เนี่ย เหมือนสามห้าเก้าทุกคน เดี๋ยวผมไปชี้ดูแล้วกัน สาธุเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเนาะทุกคนเนาะ ตัวแรกนะทุกคนตัวนี้ นะครับ ขออนุญาตชี้แม่นะครับสาธุสาธุเดี๋ยวดูดิ เนี่ย ตัวนี้เหมือนเลขสาม
อ่าเหมือนเหมือน
สาม อันนี้เลขห้ามั้งตรงเนี้ย
ห้าเลยนั่นแหละ
ไอ้ตรงเลขเก้า สามห้าเก้าเนี่ย สาม เฮ้ยตรงนี้เหมือนเหมือนเลขหกเลยมองน่าจะเป็นเลขห้านะตรงนี้เหมือนเลขสามเหมือนกัน ตอนแรกมองตรงนี้สามแต่พอมา ส่องทีตรงนี้เป็นเลขสามทุกคน อืมเหมือนสามห้าเก้าอ่ะเนี่ยสามห้าเก้า น่าจะถูกน่าจะถูกนะผมที่ผมส่องไว้เนี่ยสาม อันนี้เลขห้าอันนี้เลขเก้าทุกคน เลขเก้าแบบนี้ยาวลงมา เลขห้า เลขสาม
แต่มันมันเป็นเลขเดียวกันแล้วแต่คนจะมอง อันนี้มันเป็นหก จะเป็นสามห้าหกกับเก้าเป็นเรียกเดียวกันไง เนี่ยหกมันยาวมานี่เลย ลองดูดิ
อ่ะทุกคนผม
อืมใช่
สามห้าเก้านะ
ใช่ นี่หก
อุ้ยไม่ใช่เอส
นี่ไงหกมันอย่างนี้ไง
เฮ้ยไม่ใช่มาดูมาดูนี่ เฮ้ยตรงนี้ชัดมากนี่ ข้างบนจะชี้ดู
ไปชี้เลย
เดี๋ยวต้องฮุบหน่อยครับพี่เอส มุมนี้ไม่ค่อยชัดต้องมามุมนี้พี่ลองมาลองมุมนี้ดิ
อืม
ห้าแปดสอง ในกล้องอะชัดมากห้าแปดสองดูกล้องนี้ เราดูกล้องนั้นดิ เนี่ยห้าแปดสอง
อ่า
ชัดไหมกล้อง
ชัด
เนี่ยห้าแปดสอง มันชัดหลายตัวขึ้นเยอะเลยอะ
สรุปเลย สรุปเลย นี่ อ่านะเดี๋ยวดูของตัวเพชรบ้างนะ <laughs> นี่เลย เก้าแล้วก็ สามใหญ่ๆเลย เก้าสาม นั่นเห็นไหม เก้าแล้วก็สาม
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่เห็นเป็นถ้าตรงนี้จะเป็นเก้าสามนะครับที่เห็นอยู่ เป็นตัวขาวเนาะ
เนี่ยของผมก็จะเป็นชุดเอาเป็นว่าตัว ข้างบนอ่ะเป็นห้าแปดสองนะทุกคนนี่ผมวงให้ดูนี่ห้าแปดสอง แล้วด้านล่างเนี้ยมันเป็นห้าเก้ามันชัด สองที่อื่นๆดูด้วยนะไปดูกัน
จุดพวกนี้คือจุดที่เขาจะลงแป้งกันไว้นะครับเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นเป็นหกอ่ะ ตัวหนึ่ง
นี่ จุดที่เขาลงแป้งกันไว้นะครับนี่ เดี๋ยวลองดูว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ สาธุสาธุ
เราจะเลขตะเคียน ที่เห็นเป็นหก จะหาเลขที่ เหมือนเลขเขียนก่อนนะ มีคนเขาเขียนแต่แม่ตะเคียนเขียนก็ได้นะ
ไม่ใช่รอยแป้งเนาะมันเป็นรอยขาวๆเองเนาะ
หรอ
เออที่แรกก็นึกว่าเป็นรอยแป้ง
ก็จะเป็นรอยน้ำหกสักอย่าง
อืมประมาณนั้นแหละ
อืม
นี่แปดเห็นแปดนี่
เสียงหมาหอนไกล
มาละ
ๆลองดูเองก็เถอะเสียงมา
ไม่มีที่ขอนที่เป็นเลขมั่งเลยเหรอ ที่ขอนที่แบบเห็นเป็นเลขนี่ไง
เห็นไหม
ไม่เห็นเหาะไม่ได้
ด้านล่างเลย
มีรอยรอยเผาอ่ะเหมือนโดนฟ้าผ่าอ่ะ
เขาถูกฝังไว้
อ๋อ
นี่ไงเขาก็ฝังอยู่แบบแบบนี้ ฝังดินอ่ะอยู่ในดินหรือว่าเขาก็รวบรวมมาจากที่อื่นหลายๆที่เหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม คงจะไม่ได้มาจากที่เดียวเพราะดูขอนสีขอนมาจากคนละสี
นี่เลขป่ะ
เก้าเจ็ดเหรอ
ใช่ไหม
เก้าเจ็ดศูนย์
เออ มีโอกาสนะแม่ครั้งหนึ่งนะผ่านมาเจอแม่เนาะ ขอเลขขอเลขขอเลขปังๆอืม
ขอโชคสามตัวแรก คนอาจจะเห็นเลขอะไร เลขเพราะว่า อาจจะเป็นครั้งเดียวที่เราได้มานะ
ใช่ใช่เพราะเราก็ไม่ ถามว่า ให้ให้มาอีกเราก็ไม่รู้จะจับว่าทางไหนแล้วนะ
อาจจะมาถูกเดี๋ยวปักพื้นที่ไว้
เออเดี๋ยวต้องปักหมุดไว้
เออว่าเราเคยมาแล้วเราได้หาทางมาเจอ เรา เป็นสื่อกลางนำโชคไปฝากทุกคนนะคุณแม่ จะได้มีคนเข้ามากราบไหว้แม่ที่นี่นะ
ชุดแม่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็คนแถวนี้น่าจะได้รับโชครับลาภกับแม่มาพอสมควรเนาะ อุ้ย
อุ้ยคืออะไร ได้เลขเหรอ
อืมเห็นเหมือนเลขอะ เหมือนหกหนึ่ง เหมือนหกหนึ่งหกเจ็ดนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะ
อันนี้คือภาษาอิสลามเหรอ
เออ ดูธูปมงคลดีกว่า อ่ะธูปมงคลออกครบแล้วนะครับ
นี่ท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหมเนี่ยผมมองไปไกลๆใช่ไหม มันเป็นเลขห้าเก้ามันชัดมากเลยทุกคนเห็นไหม
เนี่ย
เออในกล้องเนี่ยมันชัดมาก
อ๋อ
เออ เห็นไหมทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าอีตัวที่ พี เอส ไปชี้ตัวนั้นมันเป็นเลขแปดหรือเปล่า
อืม
เหมือนแปด แต่เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นสามด้วยเพราะว่าอยู่อยู่หน้าเลขอยู่หน้าเลขห้าแหละผมมองเป็นเลขสาม
อ๋อ
อืม โอเคนะทุกคน
อ่ะดูธูปมงคลกันเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวดูเลขธูปมงคลแล้วกันเป็นเลขอะไร
แปดเจ็ดแปด เป็นเลขเรียงแปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าใช่
ศูนย์ก็ได้
แปดเจ็ดเจ็ดเก้า ก็ตรงกับยังไงเสื้อ เสื้อเจ้าพ่อสว่างพรหมมา เก้าแปดเจ็ดที่มึงเห็นไง
อ๋อ
เออ อันนี้ก็เป็น แปดเจ็ดหกนะครับหรือแปดเจ็ดเก้าได้ประมาณนี้นะครับเลขของแม่ตะเคียนนะครับ
ดูเลขทูปก่อนดูก่อนนี่ เจ็ด ศูนย์
ครับสำหรับเลขของบริเวณขององค์เจ้าพ่อสว่างพรหมาคุณกับแม่ตะเคียนอ่าที่ถนนเส้นอ่านคร นครนายกสระบุรีแห่งนี้ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ตรงนี้นะครับนี่ มีใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้วันนี้ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับหลายคนใหม่คนสองเลขมาดูอองขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับวันนี้นะครับไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ